เป็นวันที่ 17 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์พอร์ต FTMO กันนะคะ ตอนนี้นะคะคือเราได้ทำการ challenge นะคะเป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้คือเราได้มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้เพียงออเดอร์เดียวนะคะ ก็คือวันนี้คือได้กำไรอยู่ที่ 28.52 เหรียญนะคะ แล้วก็ คือ Max Daily Loss นะคะเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็คือได้ 208.11 ค่ะ ส่วน Max Loss นะคะ เราก็ยังสูญเสียอยู่ที่ 175.62 เหรียญค่ะ แล้วก็กำไรเป้าหมายก็คือ 1,000 ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ 618.91 แล้วค่ะ คืออีกไม่ไกลเกินเอื้อมเราก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนสถิติเรานะคะ ตอนนี้ทุน 1618.91 เหรียญค่ะ กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 12.79 ค่ะ ยอดคงเหลือนะคะ 1618.91 ค่ะ ขาดทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 15.16 นะคะ จำนวนการค้าขาย 65 ครั้งค่ะ RR เฉลี่ยอยู่ที่ 0.84 นะคะ จำนวนหลอตที่เราออกไปณตอนนี้นะ อยู่ที่ 10.55 ค่ะ ความคาดหวังอยู่ที่ 9.3935 นะคะ แล้วก็อัตราการชนะค่ะอยู่ที่ 87.69 นะคะ แล้วก็ปัจจัยกำไรอยู่ที่ 6.01 ค่ะ แล้วก็สรุปรายวันนะคะ คือของวันนี้เนาะวันที่ 17 นะคะ อยู่ที่ 28.52 นะคะ สู้ๆนะคะ